นะผมไม่ ไม่ฟันธงแล้วก็ไม่ปรามาสเขานะครับอยากให้ คุณอนุทินกับรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยนะครับซึ่งยังไม่ทราบว่าจะเป็นใครนะ ให้เขาเข้ามาทำหน้าที่นะครับเราก็ต้องดูว่าเขาสามารถที่จะทำหน้าหน้าที่ได้ดีกว่านะครับรัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งไหมนะครับก็ต้องให้โอกาสเขานะครับ ก็แก้ปัญหาได้นะครับเนื่องจากอะไร นะเรามองชัดๆเลย นะครับ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์กับทางเรา นะสักเท่าไหร่แต่มันจะเป็นประโยชน์กับทางเขมรมากกว่าเพราะอะไร นะทางเขมรนี่เขาจะอ้างตลอดเลยนะครับเวลาที่เขาบุกรุกเข้ามาเนี่ยนะครับเขาล้ำเข้ามาเนี่ยนะ เอ่อ เวลาที่เราเนี่ยนะครับ ไปกดดันเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการกดดันทางภาคประชาชนหรือกดดันทางทหารเนี่ยเขาก็จะเตือนเราทันทีเลยว่าต้อง ปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู เห็นไหม เน้นข้อที่ห้าเลย แต่ตัวละเขาเนี่ยก็ละเมิดมาตลอดเขาก็ละเมิด เอ็ม โอ ยู เองเห็นไหมกรณีบ้านหนองจานล่าสุดนี้ชัดที่สุด ชัดเจนที่สุดนะคือเขมรนี่จะอ้าง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม นะครับ อ้างตลอด นะแล้วไทยก็บอกว่า มี เอ็ม โอ ยู ไว้เราก็จะได้ประโยชน์